ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับหน้าแล้งนะครับหน้าหนาวผมจำเป็นต้องไปรดน้ำต้นไม้นะครับเพราะว่าปลูกต้นไม้ไว้หลายต้นแต่เวลาจะไปรดน้ำครั้งหนึ่งมันไม่มีไฟฟ้านะครับมีน้ำไม่มีไฟฟ้าเราก็จำเป็นต้องพึ่งพาด้วยแสงแดดนะครับแต่เวลาจะไปทุกครั้งเนี่ยครับผมไม่ไหวต้องหาคนมาช่วยยกเนี่ยนะครับแผ่นหนึ่งยี่สิบกว่ากิโลครับโอ้ยกไม่ไหวยกขึ้นรถอายุอย่างผมจะไปทำยังไงครับยกไม่ไหวต้องเรียกคนนู้นคนนี้มาช่วยตลอดก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาวันนี้ผมแก้ปัญหาได้นะครับเราไปดูกันนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นวันที่แดดดีนะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับวันนี้เราจะมาลองแผ่นโซล่าเซลล์กันนะครับเราทำไมเรามาลองแผ่นโซล่าเซลล์วันนี้เราจะมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์เท่านั้นนะครับสำหรับการทำเกษตรดังนั้นการทำเกษตรเราจะทำอย่างไรในที่ที่ไม่มีไฟนะครับวันนี้เราจะมีแผงโซล่าเซลล์มาให้ดูหลายแบบเลยนะครับอันนี้นะครับจะเป็นแผงแผงโซล่าเซลล์ที่มันเบา หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับน้ำหนัก สองจุดแปด กิโลกรัมนะครับทำไมผมต้องใช้แผงนี้นะครับเพราะว่า ผมไปรดน้ำต้นไม้แล้วผมยกไม่ไหวนะครับก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาหลายแบบแผงนี้นะครับเป็นแผงที่ผมคิดว่าถูกใจและใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับแต่ผมพูดถึงแผงให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับตอนนี้แผงเนี่ยนะครับจะมีแผงนี้นะครับเป็นแผงอ่อนนะครับที่เป็นแผง monocrystalline นะครับแผงนี้หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับแผงนี้นะครับ จะเป็นแผงที่เพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะครับแผงนี้สองร้อยหกสิบห้าวัตต์นะครับเป็นแผง poly เป็นแผงไร้ขอบนะครับนี่ไม่มีขอบผมก็คิดว่าจะเอามาใช้งานนะครับเห็นว่าแผงไร้ขอบแต่ใช้ไม่ไหวครับมันหนักน้ำหนักมาตั้งยี่สิบสองกิโลกรัมนะครับหนักมากนะครับยี่สิบสองนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นแผง poly เหมือนกันนะครับ เป็นแผงมือสองที่ซื้อมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับอ่าสองร้อยห้าสิบวัตต์อย่าลืมบอกเอาไปแผ่นนี้ถูกนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเนี่ยครับแผงนี้นะครับเราซื้อมา สองพันสี่ร้อย ในขณะที่มันหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับแผงนี้ไว้สำหรับเป็นเอ่อไปแคมปิ้งนะครับก็เป็นแผง mono เหมือนกันนะครับแต่แผงนี้คงประมาณสักห้าวัตต์หรือสิบวัตต์นะครับเดี๋ยวเราลองมาวัดไฟกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาเริ่มแผงนี้กันก่อน อันนี้นะครับมันอยู่กลางแดดนะครับเนี่ยครับมันออกมาสิบเก้าโวลต์นะครับ แต่โวลต์จริงที่อันนี้มันเป็นโวลต์ลอยนะครับยังไม่ได้เข้าไปใน circuit นะครับอันนี้ไว้สำหรับเวลาเราไปแคมปิ้งนะครับมันจะมีข้างหลังมันจะมีสำหรับให้เราชาร์จตรงนี้นะครับห้าโวลต์นะครับจะมีช่อง ยู เอส บี สำหรับเสียบห้าโวลต์ได้กับสายเส้นนี้เราไปคีบแบตนะครับก็มีอันนี้ไว้สำหรับเกี่ยวกับที่แคมปิ้งต่างๆนะครับมีหูที่เกี่ยวเอาไว้นะครับอย่างนี้นะครับอันนี้คือสำหรับแคมปิ้งแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงคือแผงนี้นะครับที่ผมซื้อแผงนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าแบกไม่ไหวครับน้ำหนักมันเยอะนะครับแผงนี้เวลานี้นะครับยี่สิบโวลต์ นะครับอันนี้มันก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบโวลต์นะครับยี่สิบถึงยี่สิบสามโวลต์นะครับแผงนี้เราซื้อมาเพื่ออะไรนะครับแผงนี้เราซื้อมาเพื่อที่จะพกพาไปได้ในขณะที่เราจะไปทำสวนไปทำเกษตรนะครับเราก็ยกไป นะครับมันเป็นแผ่นอ่อนนะครับแล้วก็ยกไปไปใส่ท้ายกระบะใส่ไปไหนก็ไปได้นะครับวันนี้เราจะมาลองกับ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราซื้อมารู้สึกว่าจะแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับยี่สิบสี่โวลต์ นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับโดยที่เราใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับใช้แผงอย่างเดียวนะครับเราไม่ได้มีไฟฟ้านะครับนี่ครับ นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะเปิดนี่นะครับ off อยู่ on นะครับ นี่ครับทำงานแล้ว เราไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่นะครับไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่เลยนะครับเอาแผงนี้ไปไปเจอน้ำไปสูบน้ำที่เราต้องการไปสูบน้ำในสวนนะครับหย่อนลงไปน้ำสมมติว่าน้ำอยู่ตรงนี้นะครับก็เปิดเรามา test กันนะครับน้ำนี่นะครับแรงนะครับเดี๋ยวเราจะลองยกขึ้นมามันให้ดูนะครับว่าแรงแค่ไหนนะครับ นี่ครับ นี่ครับคือความแรงของน้ำในเอ่อสำหรับไดโวตัวนี้นะครับงั้นเพื่อนๆที่จะใช้โซลาร์เซลล์ในการทำการเกษตรนะครับ ถ้าเรามีน้ำมีแผ่นโซลาร์เซลล์ไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้เลยโดยถ้ามีแดด นะครับนี่แดดดีมากเลยครับวันนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟดีนะครับว่ามันได้กี่โวลต์นะครับ ก็ยังอยู่ที่ยี่สิบโวลต์สิบเก้าโวลต์ยี่สิบโวลต์นะครับ นะครับดูจากมิเตอร์ทีนี้เราต้องบังแดดไว้ไม่งั้นเรานี่ครับขึ้นไปตั้งสามสิบกว่านะครับพอมันโดนแดดแล้วมิเตอร์มันเพี้ยนนะครับ นี่ครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับจากเอ่อตัวที่เป็น ดี ซี นะครับตัวนี้นะครับ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์นะครับก็สรุปง่ายๆนะครับว่าถ้าเราจะใช้เราทำการเกษตรนะครับที่ไม่มีไฟฟ้าถ้าเรามีแหล่งน้ำแล้วถ้าน้ำไม่ลึกเกินไปนะครับเราก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ถ้าเราแรงน้อยอายุเยอะนะครับมันแบกไม่ไหวกับแผงใหญ่ๆนะครับเราใช้แผงขนาดนี้นะครับ ไม่ถึงสามกิโลเลยนะครับราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ สองพันสี่ร้อย แล้วก็แรงดันแรงน้ำใช้ได้เลยครับ นี่ครับ ในยังไงนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าเราไม่ได้ขายนะครับเราให้ความรู้กับเพื่อนๆที่อยากจะทำเกษตรโดยวิธีการ ไม่มีไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนเยอะนะครับมีน้ำ มีแผงโซลาร์เซลล์ก็ทำได้แล้วครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสงสัยในการใช้สายนะครับสายนะครับเป็นมันจะมีสายเป็นเอ่อ เอ็ม ซี โฟร์ มาอยู่แล้วนะครับพอ เอ็ม ซี โฟร์ มาแล้วก็เอา เอ็ม ซี โฟร์ ออกมาคู่นี้นะครับบวกลบมาเข้าเบรกเกอร์จากเบรกเกอร์เนี่ยจริงๆเราตัดก็ได้นะครับเพื่อจะเอาสายแต่ถ้าเรา ทำ เอ็ม ซี โฟร์ ต่างหากมานะครับบวกลบมาใส่ที่นี่นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปในหัวเบรกเกอร์นะครับแล้วเบรกเกอร์ตัวนี้เราก็ต่อสายเบรกเกอร์ไปเข้ากับปั๊มน้ำเลยนะครับก็แค่นั้นเองครับอย่างนี้เราปิดนะครับเบรกเบรกเกอร์ อันนี้ก็จะหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา on on เบรกเกอร์นะครับ นะครับนี่ครับ อันนี้ง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ลองไปดูจากคู่มือของปั๊มน้ำเขาจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าต่ออย่างไรอย่างไรนะครับ นี่นะครับสิ่งที่ผมเลือกได้นะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันเหมาะกับผมนะครับ แต่แผงนี้นะครับมันเบานะครับ สองจุดแปด กิโลคือสามกิโลนะครับ ตัวนี้สามกิโลเป็นน้ำหนักเบาเราไม่ต้องเรียกใครมาช่วยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นแผงขนาดหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับ ไฟออกมาที่ยี่สิบสามโวลต์นะครับ เป็นแผ่น monocrystalline นะครับฉะนั้นมันสบายสำหรับผมที่มีอายุเยอะแล้วนะครับ ผมก็สามารถที่จะพกพาไปไหนได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาให้คนอื่นมาช่วยแล้วสำหรับโวลต์ที่ออกมาขนาดนี้นะครับ พอสำหรับการที่จะขับมอเตอร์ได้สบายที่มอเตอร์เรายี่สิบสี่โวลต์นะครับ อันนี้เป็นเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีกำลังพอที่จะซื้อนะครับ ถ้าเรามีกำลังกายเราก็ซื้ออย่างนี้ครับ อันนี้นะครับเป็นมือสอง พันสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบวัตต์ อันนี้สองร้อยหกสิบห้าวัตต์นะครับ อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่อันนี้หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ราคามันก็คือราคามันสูง แต่เราสามารถทำงานได้ตัวคนเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยใคร แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ ใส่รถได้สบายดังนั้นเพื่อนๆมีทางเลือกนะครับ เป็นแนวทางที่เราจะทำงานได้อย่างพึ่งพาตนเองอย่างเดียวนะครับ นี่คือแดดเสรีนะครับ แดดเสรีใครก็ทำได้ เราอาศัยพลังงานสะอาดในการอยู่อย่าง พอเพียงนะครับ ในท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่มา ชมนะครับว่าเรามาให้ความรู้นะครับ เราไม่ได้ขายของนะครับ จากการที่เราได้ทำงานจริงประสบการณ์จริงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่เราลองแล้วว่าใช้ได้เราถึงได้มาลง YouTube ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ แล้วก็ลูกๆหลานๆได้ดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง UptoDad DIY ด้วยครับ